สำหรับไฮไลท์ประจำเดือนมีนาคมของชาวลัคนาราศีธนูก็ตามชื่อคลิปนี้เลยค่ะว่าจะเป็นเดือนแห่งโอกาสเกี่ยวกับโชคใหญ่ของใหญ่ๆนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภความสำเร็จของคุณจะโคจรได้ตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดจะโคจรเป็นมหาอุจในราศีมีนนะคะ ซึ่งก็เป็นภพพันธุที่หมายถึงสินทรัพย์หลักทรัพย์ความมั่นคงบ้านรถและครอบครัว ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เมื่อดาวโชคลาภลอยมาทับเรือนทรัพย์สินแบบนี้ ก็ย่อมส่งเกณฑ์ให้ชาวธนูมีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่ รถใหม่ ได้ที่ดินสินทรัพย์ หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาของสวยงามอาหารเครื่องดื่ม อะไรที่เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์นะคะ บอกเลยค่ะว่ามีโอกาสที่คุณจะรวยพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว ส่วนในภพสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมของคุณนะคะ ก็จะมีดาวไปชุมนุมกันถึงสี่ดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวพุธที่เป็นเทวีโชค ดาวพระราหูที่เป็นเกษตรมั่นคง และก็ยังจะมีดาวพระเกตุย้ายเข้ามาสมทบ ก็แปลว่ามีนาคมนี้ชาวธนูจะคิวทองมาก วาจาจะเป็นทรัพย์ connection จะนำพารายได้มาให้คุณไม่ขาดนะคะและก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์แบบเจาะลึก แม่หมอขอแรงใจจากชาวธนูคนเก่งนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับโชคชะตาของชาวธนูนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ เราก็มาเริ่มต้นกันที่กลุ่มดาวนะคะ ที่รวมตัวกันอยู่ในราศีกุม ซึ่งก็เป็นภพสหัชชะนะคะ ภพแห่งเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางการติดต่อสื่อสารเอาละค่ะ ตลอดเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวธนูก็จะมีทั้งดาวอังคาร ดาวพุธเทวีโชค และก็ดาวพระราหูที่โคจรเข้มแข็งมากๆนะคะ ก็แปลว่าบรรยากาศรอบตัวของคุณจะยังมีความคึกคักนะคะ จะมีเรื่องให้เม้าท์มอย คนรอบตัวก็ชอบมาหามาชวนคุยอยู่ตลอด จนบางทีค่ะ ชาวธนูก็อยากจะหนีไปปลีกวิเวกนะคะ เพราะรำคาญ แต่ก็เหมือนคุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในวันที่สองมีนาคมนะคะ ปรากฏว่าดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม เมื่อดาวพระเกตุมาเจอกับดาวพระราหู ตรงนี้แม่หมอบอกเลยว่ายิ่งคุณอยากอยู่เงียบๆก็ยิ่งจะมีคนอยากเข้าหาคุณ ดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามากระตุ้นนะคะ ทำให้ชาวธนูจะมีสังคมที่กว้างขวางขึ้นแบบกระทันหัน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้เจอกับคนแปลกหน้าชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนในแวดวงสายมูสายเทาๆ ที่อาจจะนำพาผลประโยชน์หรือว่าช่องทางทำเงินมาให้ ต้องยอมรับค่ะว่ามีนาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นหนึ่งเดือนที่คุณชีพจรจะลงเท้า มีเกณฑ์จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ แต่ไปแล้วได้ทรัพย์ไปแล้วได้งาน ยิ่งใครที่ทำงานเซลล์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือจะต้องใช้การเจรจา บอกเลยว่าคำพูดคำจาของคุณเดือนนี้จะศักดิ์สิทธิ์ พูดปุ๊บแล้วก็จะได้เงินทันที ดังนั้นชาวธนูอย่ารีบเหนื่อย เวลาที่คุณจะต้องเข้าสังคมนะคะ ในวันที่สามมีนาคมค่ะ ตรงนี้ก็จะมีปรากฏการณ์ทางดวงดาวที่สำคัญ นั่นก็คือการเกิดจันทรุปราคาแบบเต็มดวงนะคะ ในวันมาฆบูชา สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็เริ่มที่จะสังเกตมองเห็นได้ชัดเนาะในช่วงประมาณหกโมงครึ่งไปแล้วค่ะ ใครที่ไปเวียนเทียนในวันพระใหญ่นี้นะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันนะคะ ถ้าหากคืนนั้นเมฆไม่เยอะ เรียกว่าพวกเราจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้อย่างชัดเจนส่วนตัวแม่หมอนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ซีเรียสในการที่จะไปโดนแสงคลาดแสงราหูอมจันทร์นะคะ แม่หมอมองว่าคลาดคือจุดเปลี่ยนไม่ใช่ลางร้ายเสมอไป มันคือการที่เราจะได้ชำระล้างพลังงานเก่าเพื่อรับสิ่งใหม่มากกว่า แต่แน่นอนค่ะว่าด้วยอิทธิพลของดวงดาวโดยเฉพาะดาวจันทร์ก็อาจจะทำให้ช่วงวันที่ สามถึงห้า มีนาคม ชาวธนูก็จะรู้สึกนะคะว่าตัวเองจะหงุดหงิดง่าย อารมณ์จะแปรปรวน เซ็งง่าย เบื่อง่ายยังไงก็ขอให้คุณตั้งสติและก็ตามอารมณ์ตัวเองให้ทันกันนะคะ ถัดมานะคะในวันที่สี่มีนาคมนี่คือจุดเปลี่ยนในเรื่องของความรวยของคุณ นั่นเป็นเพราะว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนจะได้ตำแหน่งมหาอุจในภพพันธุดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จการเงินของชาวธนู เมื่อมาเป็นมหาอุจในภพแห่งการลงหลักปักฐานแบบนี้ ก็แปลว่าชาวธนูมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้ครอบครองทรัพย์สินชิ้นใหญ่ บางคนจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถผ่านฉลุย บางคนก็จะขายที่ดินได้เงินก้อนโต หรือจะแปลว่าผู้ใหญ่ในบ้าน คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยาย จะให้การอุปถัมภ์ให้เงินทุนก้อนใหญ่กับคุณแบบจัดเต็มเอาละค่ะ ใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะคะ มีนาคมนี้ก็เรียกว่าคุณจะต้องเน้นเลขบ้านเลขรถเลขโฉนดที่ดินกันนะคะ ต่อมานะคะ ในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ดาวอาทิตย์ดาวแห่งชื่อเสียงและความสำเร็จจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ จะโคจรเป็นอุจจาวิราชมาส่องแสงร่วมกับดาวศุกร์ในภพพันธุ นี่ก็เป็นการ confirm ค่ะว่าความสำเร็จของชาวธนูในเดือนนี้จะมาจากคนใกล้ตัวจากการทำธุรกิจกงสีธุรกิจที่บ้าน ใครที่ work from home นะคะ หรือว่าทำ home office ช่วงนี้ก็เรียกว่ากิจการจะรุ่งเรืองแบบสุดๆ จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับ หรือถ้าหากคุณค้าขายของในบ้านมีบ้านเป็นหน้าร้านเป็นสต็อกเก็บของ ช่วงนี้ก็เรียกว่าลูกค้าจะเที่ยวมาไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะคะ และข่าวดีส่งท้ายนะคะ นั่นก็คือในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพปุตตะที่หมายถึงการลงทุนสิ่งใหม่ๆ ถึงตอนนั้นก็เรียกว่าโชคลาภที่เคยอยู่ในบ้านนะคะ จะขยายผลนะคะ ออกไปสู่การลงทุน ใครที่คิดจะต่อยอดเงินก้อนนะคะ หรือว่าหยิบจับโปรเจกต์อะไรในช่วงปลายเดือนนับว่าจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็ถือว่าปลายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการสุขกายสบายใจของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะ ในด้านการงาน ถึงแม้ว่าช่วงนี้ดาวโชคลาภของคุณจะโดดเด่นนะคะ แต่เราต้องไม่ลืมว่าในเรือนพันธุของชาวธนูยังมีดาวเสาร์โคจรสถิตอยู่ค่ะ และดาวเสาร์ก็คือตัวแทนของภาระความรับผิดชอบ นั่นก็แปลว่าความสำเร็จและทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่คุณจะได้มา มันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยและก็ภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งค่ะ เป็นไปได้ว่าชาวธนูนะคะ คุณอาจจะต้องอดทนแบกรับโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทนะคะ หรือจะต้องปวดหัวกับการวางระบบงานใหม่ๆก็ได้ ยังไงก็ขอให้คุณค่อยๆคคิดค่อยๆทำไป อย่าใจร้อนกันนะคะ และสำหรับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของคุณตอนนี้นะคะ ก็โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ในภพที่สาม ก็แปลว่าตัวของคุณจะมีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการเจรจาการต่อรองการพรีเซนต์งาน ใครที่เป็นนายหน้าตัวแทนจำหน่ายเป็นเซลล์เป็นนักการตลาด ถือว่าเดือนนี้จะสามารถทำยอดการขายได้ทะลุเป้าค่ะ คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ จนบางทีคุณจะรู้สึกวุ่นวายปวดหัวกับคนเยอะๆนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือจะทำให้คุณมีความก้าวหน้าแถมผู้ใหญ่นะคะ ก็จะได้มองเห็นฝีมือคุณแบบเต็มๆ ส่วนคนค้าขายนะคะ ดาวพุธเทวีโชค ดาวศุกร์มหาอุดก็กลายเป็นว่าช่วงนี้ ลูกค้าจะรักจะหลงในคารมของคุณนะคะ เชียร์อะไรก็ช่วยซื้อช่วยสนับสนุนอยู่ตลอดค่ะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะ แม่หมอให้ยี่สิบไปเลย เพราะว่าดาวการเงินของคุณนะคะ ก็ได้โคจรไปอยู่ในภพพันธุแล้วนะคะ ชาวธนูทั้งหลาย แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือเดือนนี้จะมีดาวศุกร์ดาวโชคลาภย้ายตามเข้ามาด้วยมาตรฐานมหาอุดเลยนะคะ ครึ่งเดือนหลังก็ยังจะมีดาวอาทิตย์อีกหนึ่งดวงเข้ามา support ดาวการเงินนะคะ เรียกว่าจะได้ทั้งคู่ธาตุคู่สมพลตรงนี้ในมุมที่ดีเนาะมันก็แปลว่าการเงินของคุณนะคะ จะมีความมั่งคั่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนก็จะได้เงินมาจากการซื้อมาขายไปนะคะ โดยมักจะได้ค้าขายของชิ้นใหญ่ๆ บางคนจะได้เงินก้อนจากการอนุมัติสินเชื่อนะคะ หรือจะได้เงินปันผลจากธุรกิจครอบครัว ใครที่รอขายที่ดินนะคะ ขายรถหรือว่ารอเงินก้อนจากการรีไฟแนนซ์ ก็ถือว่าช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม มีลุ้นจะได้รับกันนะคะ และแน่นอนค่ะว่าโชคลาภของคุณนะคะ ตลอดเดือนนี้จะมาจากบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัว ยังไงก็ลองเอาเลขบ้านเลขทะเบียนรถนะคะ หรือจะเป็นเลขอายุคุณพ่อคุณแม่ไปเสี่ยงโชคดูนะคะ เพราะชาวธนูมีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโต จะได้เป็นเศรษฐีใหม่ก่อนวันสงกรานต์นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ เดือนนี้เนาะสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็อาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวการสร้างอนาคตร่วมกัน หลายคู่ก็ได้จับเข่าคุยกันนะคะ ในการที่จะไปซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าการวางแผนที่จะมีลูกมีบุตรนะคะ ก็ถือว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคงจริงจัง แต่ต้องระวังหน่อยนะคะ ชาวธนูเพราะว่าดาวอังคารและก็ราหูจะโคจรร่วมกันในภพสหัสชะเนาะก็อาจจะมีบ้างค่ะที่คุณกับแฟนนะคะจะเถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือก็จะชอบพูดจาขวานผ่าซากใส่กันลดความใจร้อนลงนิดนึงได้ก็ดีค่ะเพื่อที่เราจะไม่ได้หงุดหงิดกับเรื่องของความรักจนเกินไปนะคะส่วนคนที่โสดนะคะเสน่ห์ของคุณเรียกว่าจะไปเตะตาคนในแวดวงงานนะคะเพื่อนฝูงจะแนะนำคนโปรไฟล์ดีมีความมั่นคงมาให้ได้รู้จักกันนะคะถือว่ามีโอกาสจะได้พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนเปลี่ยนเป็นแฟนหรือบางทีนะคะก็จะได้ไปเจอกันระหว่างการเดินทางคุยกันแล้วถูกคอเนาะก็เลยขอคอนแทคมาสานสัมพันธ์กันต่อประมาณนี้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังชาวธนูคะคุณจะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะการขับรถเฉี่ยวชนหรือปัญหายานพาหนะจุกจิกนะคะเช่นอยู่ๆยางจะรั่วยางจะแบนแบตเตอรี่หมดรถสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้เนาะส่วนอีกเรื่องนะคะก็คือคุณจะต้องระวังเรื่องของคำพูดและการสื่อสารที่อาจจะไปผิดใจกับเพื่อนฝูงหรือพี่น้องยังไงแม่หมอก็ขอให้คุณคิดก่อนที่จะพูดออกไปนะคะนอกนั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ ในวันที่อารมณ์ไม่ดีนะคะมีเรื่องให้ไม่สบายใจจะได้แก่วันที่ หนึ่ง เก้า สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ยังไงนะคะช่วงวันเหล่านี้ชาวธนูควรงดการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆหรือการปะทะคารมโดยเด็ดขาดนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่แปดคทา The Emperor และ King เหรียญ ก็สำหรับไพ่แปดคทานะคะก็จะเป็นไพ่แห่งการสื่อสารการเดินทางและความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนั่นก็แปลว่าข่าวดีที่ชาวธนูรอคอยอยู่กำลังจะพุ่งเข้าหาคุณนะคะและมีนาคมนี้ก็น่าจะเป็นเดือนที่โอกาสต่างๆก็จะเข้ามาพร้อมๆกันจนคุณเลือกไม่ถูกนะคะว่าจะรับสิ่งไหนไว้ดีบางคนแปลว่าช่วงนี้จะได้เดินทางบ่อยนะคะแต่เดินทางแล้วได้เงินได้ข่าวดีได้ความสำเร็จกลับมา ส่วนไพ่ใบกลางของชาวธนูนะคะ จะเป็นไพ่ The Emperor ไพ่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็แปลว่าตัวคุณจะมีอำนาจมีบารมี สิ่งที่คุณตัดสินใจจะเป็นที่ยอมรับ หรือตัวคุณนะคะ ก็จะมีแรงนะคะ สามารถจัดการปัญหาหนักๆได้อย่างเด็ดขาด นอกจากนี้อาจจะแปลว่าชาวธนูจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เจ้านายที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือจะเป็นชาวต่างชาติเนาะที่จะเข้ามาเป็นแบ็กอัพหนุนหลังให้คุณเติบโตนะคะ ปิดท้ายกันที่ไพ่พระราชาอีกหนึ่งใบค่ะ แต่ว่าเป็นไพ่พระราชาถือเหรียญ ไพ่ของมหาเศรษฐีตัวจริง สอดคล้องนะคะ กับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณที่จะพุ่งไปเป็นมหาอุจ จึงเป็นสิ่งที่ confirm ค่ะชาวธนูว่าทุกสิ่งที่คุณลงแรงไปสุดท้ายมันจะผลิดอกออกผล ทำให้คุณจะมีสถานะทางการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงเป็นปึกแผ่น หรือหลายคนนะคะก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้ซื้อของชิ้นใหญ่เป็นรางวัลให้กับตัวเอง และก็ไม่แน่นะคะว่าคุณเนี่ยแหละค่ะจะเป็นผู้โชคดีได้โชคใหญ่ ระดับราชาเหรียญผู้มั่งคั่งในเดือนมีนาคมนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ